Minecraft แต่ผมสามารถวิวัฒนาการได้ ซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่ยังเป็นลิง จนไปเป็นกิกะแชท หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ไซบอร์ก เป้าหมายของผมก็คือ การวิวัฒนาการไปจนถึงจุดสูงสุด แล้วขั้นสุดท้ายของผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นลิงนั่นเองครับผม เริ่มจากแบบเป็นวานอนเลยฮะ โอ้โห แต่มันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ได้นะมีวัวที่แบบดูกำลังโกรธอยู่นะครับผม แล้วตรงนั้นมันแบบต้นอะไรวะน่ะ มันจะมีอาหารให้เราหรือเปล่านะ น้องวัวเดี๋ยวๆใจเย็นครับ ใจเย็นค่อยๆคุยได้ไหมอ่ะ อุ้ย คุณผู้ชม เราสามารถแบบว่าคลิกขวาเก็บมาได้ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองแบบโยนวัวใส่ต้นนี้ดูฮะ ว่าเราจะโค่นมันได้หรือเปล่า จัดไปดีครับปุ๊บ อุ้ยคุณผู้ชมกระแทกไปหนึ่งทีครับ แต่ว่ายังไม่ล้มว่ะ แต่มันบอกนะครับผมว่าแบบเหมือนด้านบนเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นขออัดมันอีกรอบหนึ่งครับผม อุ้ยกล้วยยักษ์คุณผู้ชม โจนี่เก็บกล้วยมาเลยครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับกล้วยยักษ์และดูเหมือนผมจะปามันได้ด้วยนะครับผมโอ้โหกลายเป็นกล้วยระเบิดเฉยเลย แล้วถ้าผมกินเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราวิวัฒนาการได้หรือเปล่า ลองเลยครับ อุ้ยคุณผู้ชมได้มาเป็น Evolution Stone ฮะ หินวิวัฒนาการครับผม เอาเป็นว่าลองเลยแล้วกัน โอ้โห ผมกลายเป็นแบบคนยุคหินอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้โห คุณผู้ชม ผมยาวสุดๆเลยฮะ หนวดอะไรด้วยนะครับผม กลายเป็นคุณลุงอะเอาเป็นว่าตัดไม้กันก่อนแล้วกันครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเขาบอกว่าแบบเราวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับผม และก็ปลดล็อกสูตรครับใหม่ ไหนดูสิ จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ อุ้ยคุณผู้ชม เป็นแบบว่าไม้กระบองอะไรอย่างเงี้ย อาวุธของมนุษย์ถ้ำฮะ ต้องใช้ไม้ jungle นะครับผม โอเค เอามา2อัน เรียบร้อย มา craft กันเลยดีกว่าครับผม เอาอีกอันนึงอะอยู่นี่นี่เอง วางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดมาเลย ไหนดูซิทำอะไรได้บ้าง แถวนี้มีม็อบหรือเปล่านะ จะได้ลองตบครับผม ไม่มีว่ะ แล้วใช้ขุดได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวๆขุดได้เหรอ โอ้โห เหมือนจะเป็นแบบแทนที่ขุดได้เลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ หินก็ขุดได้นะครับผม โอ้โห โกงเกินอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกัน ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ เป็นไบโอมหิมะเหรอ นี่ไง น้องแกะขอลองตบหน่อยครับเฮ้ยเชอตายดิครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลย โอ้ยนะโยนไปทำไมเนี่ย เราจะฝ่าดงหิมะนี้ไป อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมผมเห็นเป็นอะไรบางอย่างว่ะโอ้โหน้ำแข็งขนาดยักษ์เลยฮะมันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีเป็นแบบเหมือนเสาในหมู่บ้านเลยอะข้างในเห็นรายชื่อด้วยนะครับผมหรือว่ามันจะมีคนอยู่ข้างในแต่แบบโดนแช่แข็งเอาไว้อะ โอ้อะไรวะเนี่ยค้นพบไฟบางทีไม้กับ cobblestone น่าจะช่วยได้นะ และด้านบนนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยเริ่มก่อไฟครับผมอ๋อหรือว่าถ้าเราแบบก่อกองไฟปุ๊บแล้วน้ำแข็งมันจะละลายหรือเปล่าก่อนที่เราจะก่อกองไฟได้เนี่ยเราก็ต้องมี flint and steel ก่อนครับโอเคแป๊บนึงหา gravel ก่อน แล้วก็ต้องตัดไม้ด้วยฮะเอามาเป็นแบบเชื้อเพลิงนั่นเอง และทีนี้ก็ถึงเวลา flint and steel นั่นเองครับ กับไม้จำนวนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเป็นแบบวางเป็น cobblestone เป็นฐานแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางไม้ขึ้นมาแบบนี้นะครับจุดไฟไปครับผมช่วยได้ยังอ่ะอาจจะต้องเพิ่มรอบๆหรือเปล่า โอเคโอเคเพิ่มไปนะฮะวางเป็นแบบนี้ละกันโอเคจุดไฟครับผม ด้านนี้ก็ต้องทำด้านหลังด้วย ไอ้เจ้าน้ำแข็งจงละลาย หวังว่ามันจะได้ผลนะครับผม และก็อันสุดท้ายตรงนี้นั่นเองจัดไปเลยครับ อุ้ยคุณผู้ชมละลายแล้วพอออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านนะครับผมแล้วคนข้างในเป็นยังไงบ้างเนี่ยโดนแช่แข็งอุ้ยเดี๋ยวก่อนมีอาหารเต็มเลยครับ เจ้านี้ฟาร์มครับผมโอ้พวกนี้เป็นแบบไม่ใช่ลุงธรรมดาเป็นลุงยุคหินเหมือนกันนะซึ่งลุงคนนี้น่าจะคุยได้หรือเปล่าสวัสดีครับลุงบอกว่าพวกเราเนี่ยโดนขังอยู่ในนี้มาหลายปีเลยนะซึ่งพวกเราเกือบจะประดิษฐ์สิ่งใหม่ได้แล้วแต่โดนแช่แข็งซะก่อนนายมาช่วยทำให้มันเสร็จได้ไหมเราต้องหาทางทำให้มันขยับแล้วก็ปลดล็อกสูตรค้าใหม่เหรอเดี๋ยวก่อนนะ อะไรขยับวะครับเนี่ยตรงนี้เป็นแบบรถขนสัตว์นะครับผมโอ้แสดงว่าอันนี้สินะที่เขากำลังจะค้นพบนะครับ เริ่มจากอย่างแรกครับผมขาเป็นล้อนั่นเองต้องการ stick เยอะๆเลย ปึ๊บอันนี้ตรงกลางนะครับนี่ไงได้ล้อแล้วครับผมและก็นี่รถขนสัตว์ของเราจัดมาเลยครับและทีนี้วางไปเลยครับผมอ๋อแต่ว่ายังไม่มีพวกม็อบฮะเดี๋ยวก่อนผมไปหามาก่อนแป๊บนึงนะแล้วก็น้องไก่มาด้วยมาเลยมาเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ากำลังแน่นเลยครับน้องไก่มาไหมพวกอ๋อน้องไก่อาจจะแบบ ไม่อยากขึ้นหรือเปล่านะโอเคไม่เป็นไรประมาณนี้น่าจะได้หรือเปล่าลุง โอ้นายทำมันได้และนายคิดว่านายสามารถเอาสัตว์พวกนี้เนี่ยไปส่งได้หรือเปล่าเหมือนว่าจะมีชาวบ้านบางคนเนี่ยกำลังหัวร้อนที่สัตว์หายไปนะโอ้แบบนี้ก็ได้อยู่แล้วฮะเอาเป็นว่าเข็นก็ได้มา ไหนดูซิมีใครต้องการหรือเปล่าผมว่าสัตว์มาส่งฮะนี่ไอ้ลุงพวกนี้มองกันเต็มเลยอยากได้อะดีเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้ปล่อยเลยแล้วกันครับอุ้ยได้มาเป็นหินวิวัฒนาการอีกอันหนึ่งครับผมไหนลองดูซิจากแบบว่ามนุษย์ถ้ำอย่างเราเนี่ยจะกลายเป็นอะไรฮะจัดไปเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวก่อนกลายเป็นเกมเมอร์เลยเหรอดูดิมีแบบเก้าอี้ gaming ด้วยฮะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เราเป็นเกมเมอร์แล้วใช่ไหมล่ะและเราจะขาด setup คอมไปได้ยังไงล่ะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องไป craft คอมครับผมและมีพลังใหม่ด้วยกดตัว H เพื่อใช้เดี๋ยวก่อนคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นการแบบเหมือนเผาอะไรอย่างนี้เหรอแต่ก่อนอื่นเลยครับเราต้องดูก่อนนะครับผมว่าคอมเนี่ยมัน craft ยังไง อ๋ออันนี้เป็นจอครับผมต้องการเหล็กกับกระจกนะฮะแล้วก็ตัวคอมจะเป็นทองกับ deepslate นั่นเอง หมายความว่าเราต้องแบบไปลงเหมืองนะครับผมไอพลังการเผาของเราเนี่ยมันสามารถเผากระจกหรือแบบแร่ได้หรือเปล่านะถ้าได้นี่คือดีเลยครับโอเคอย่างแรกผมจะขุดทรายตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ลองโยนทรายไปดูซินี่ไงล่ะกดตัว H นะครับอุ้ยเผาได้คุณผู้ชมแบบนี้ก็แจ่มเลยดีครับ ได้มาแล้วคุณผู้ชมต่อไปก็คือลงเหมืองเดี๋ยวผมจะเริ่มขุดจากตรงนี้แล้วกันค่อยๆลงไปนะครับอุ้ยเดี๋ยวน้ำมันไหลมา โอเคไปทางนี้ดีกว่า ต้องการเหล็กกับทองนั่นเองก็ต้องลงไปลึกหน่อยนะฮะ โอ้คุณผู้ชมเหมือนจะเจอเป็นเหมืองแล้วครับนี่ไงทองของเราขอเลยครับได้หรือเปล่านะโยนทองไปปุ๊บนี่ไงล่ะเปลี่ยนเป็นทองครับผมซึ่งเราแบบต้องการอย่างละ8หรือเปล่า ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคประมาณนี้เนี่ยน่าจะได้แล้วครับโยนทองกับเหล็กไปแล้วก็เผาเลยเรียบร้อยจะมีเป็นแบบทองล้อมรอบแบบนี้ใช่ไหม deepslate ตรงกลางนะครับนี่เป็นคอมครับผมแล้วก็อันนี้กระจกกับเหล็กล้อมรอบได้เป็นจอคอมฮะ และถ้าเราวางรวมกันแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น gaming setup นั่นเองเอาล่ะวางคอมไว้ตรงไหนดีตรงนี้ละกันนะครับวิไลอ่ะกำลังรอผู้เล่นนะครับผม 1/2 ซึ่งถ้าผมเข้าไปเนี่ยจะได้เล่นเลยหรือเปล่าเจ้านี้ลองเลยครับ โอ้ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมเราเข้ามาอยู่ในเกมเหรอเหมือนจะเป็นเกมแบบว่าต้องหลบเลเซอร์หรือเปล่าฮะเอาละไหนลองดูซิเจ้านี้กระโดดหลบไปครับชึบหมุนมาดิ วิมันก็ไม่ยากหรือเปล่าวะได้โอ้ฮึบมาดิมาดิกระโดดหลบไปครับโอ้ยคุณผู้ชมโดนโอ้โหโอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยแย่แล้วเจ้าวันนี้จะผ่านหรือเปล่าต้องรอดไปให้ได้ครับโอ้โห โดนยับยับเลยครับผมน่าจะโดนเตะออกจากเกมแน่ๆแบบนี้ โอ้คุณผู้ชมเหมือนจะออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมอุ้ยแต่ว่าเราได้ของด้วยนี่เห็นวิวัฒนาการกับไม้แบตอย่างนั้นเหรอเอามาทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วก่อนมันปล่อยระเบิดได้เหรอโอ้เหมือนจะเป็นอาวุธเลยฮะแบบนี้และขั้นต่อไปของผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันฮะจัดไปเลยครับผม กล้ามบึกเลยแบบนี้นี่มันกิกระฉัดนี่หว่าโอ้โหดูหุ่นดิคุณผู้ชมโคตรบึกอ่ะนี่แหละฮะจุดสูงสุดของแบบผู้ชายเรานะครับผม เดี๋ยวก่อนแล้วนี่คือแบบเป็นถ้ำเหรอแล้วก็มีหินอุดไว้นะครับคืออะไรเนี่ยลุงไหนลองคุยดูสิคุณลุงบอกว่าฟังนะไอ้หนูหินพวกนี้เนี่ยมันไม่ขยับเองหรอกนะ ลุงหมายความว่ายังไงคือผมต้องยกออกไปให้อย่างนี้เหรอ ดูจากสายตาแบบนี้แล้วนะครับเหมือนว่ามันจะเป็นหน้าที่เรานะโอเคไหนลองดูก่อนหินยักษ์ขนาดนี้ผมยกได้จริงเหรอคลิกขวาดูครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนยกได้นี่หว่าโอเคโอ้โหแล้วมันมีกี่ก้อนวะเนี่ยเอาบอกว่ายกมาให้หมดเลยแล้วกันครับ หินแบบอุดทางไว้โคตรเยอะเลย เก็บมาให้หมดนะครับเหมือนมันจะเป็นแบบทางลงไปเหมืองนะครับผมโอ้นี่ไงเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วทีนี้เราเอาหินแบบว่าไปโยนไว้ที่อื่นดีกว่าแต่แบบร่างนี้เนี่ยมันก็ช้าเหมือนกันนะ เอาละครับ หินพวกนี้โยนทิ้งไปให้หมดเลยครับผม แบบนี้ใช้ได้หรือยังลุงฮะ ไอ้หนูนายจะทำงานช่วยๆแบบนี้ไม่ได้นะนายจะต้องทำลายพวกมันด้วยเอ้าแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยเดินก็ช้านะครับต้องไปทำลายอีกซึ่งด้วยพลังหมัดของผมเนี่ยจะทำให้มันแตกได้เลยหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวลองดูครับเจ้านี้ต่อยไปครับผม หุยโอ้โหคุณผู้ชม มันบอกว่าระเบิดเลยอะแล้วก็มีแร่ drop ครับ ตึงจัดครับผมงั้นก็ต่อยให้หมดเลยละกัน เฮ้ยเชอ โอ้โหแบบนี้ก็รวยเลยดิ เก็บมาครับเก็บมาต่อยแบบ double หินจัดไปดิ โอเค ทีนี้กลับไปหาลุงกันได้ยังเนี่ยผมทำลายหินเสร็จแล้วลุงว้าวนั่นเยี่ยมไปเลยฉันมีคู่หูอยู่ข้างล่างนั้นน่ะซึ่งฉันคิดว่าเขาสามารถช่วยนายได้นะคุณลุงข้างล่างเหรอคนไหนวะเนี่ยมีอยู่กันเต็มเลยครับ อ๋อหรือว่าจะเป็นแบบคนข้างล่างสุดเลยหรือเปล่านะเห็นมีอยู่คนนึงนี่ไง แล้วลุงเป็นใครครับเนี่ย ว่าไงพวกดูเหมือนนายจะมาช่วยฉันใช่ไหมเยี่ยมเลยถ้านายมีแร่เยอะก็เอาใส่รถรางของฉันได้เลยนะและฉันจะตอบแทนนายด้วยของที่ดีกว่าโอ้ของที่ดีกว่าอย่างนั้นเหรอน่าสนใจนะครับเอาไปว่าแร่ที่ผมมีเนี่ยผมให้ลุงหมดเลยแล้วกันนะแล้วลุงจะให้อะไรผมอ่ะ อู้คุณผู้ชมเราได้แบบแร่เพชรมาฮะแล้วก็หินวิวัฒนาการเหรออันนี้คือเป็นครั้งที่4แล้วนะครับโว้เดี๋ยวขึ้นมาใช้บนนี้ดีกว่าร่างต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรครับโอ้โหคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ยเรากลายเป็นแบบอัจฉริยะเหรอปลดล็อกพลังใหม่ด้วยนะครับกดตัว K เพื่อใช้งานซึ่งลุงก็บอกว่าถ้านายกำลังหางานทำอยู่เนี่ยลองไปที่เหมืองใกล้บ้านฉันดูสิมันอาจจะดูหลอนนิดหน่อยนะแต่เราไปเช็คดูได้ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเท่จัดเลยครับคือแบบขี่ยานแล้วนะครับผม ซึ่งจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็น่าจะเป็นถ้ำนี้นะครับโอ้โหใยแมงมุมเยอะเกินนี่ไงมีลุงอยู่คนหนึ่งครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมโอ้พระเจ้าช่วยนายทำให้ฉันกลัวนะฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีของเส้นใยอยู่และแมงมุมพวกนี้เนี่ยมันก็คือกุญแจนายช่วยฉันหน่อยได้ไหมไปเอาเส้นใยสุดหายากมาให้ฉันทีโอ้โหเจอกันก็คือแบบใช้งานเลยดิแต่ว่าถ้าใช้งานกันแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีของตอบแทนนะจำไว้ ซึ่งโอ้โหคุณผู้ชมแมงมุมอยู่นู่นฮะเดี๋ยวก่อนผมสามารถใช้นี้โจมตีมันได้ไหม อึ๊บอุ้ยได้อยู่คุณผู้ชม เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาเดี๋ยวก่อนไม่เอาอุ้ยตายครับผมเดี๋ยวก่อนนะ drop อะไรบ้างเนี่ยอุ้ยนี่เหรอ rare string โอ้เป็นแบบใยที่ดูไม่ธรรมดาเลยครับดูจากสีแล้วนะแล้วก็มีส่วนตาด้วยนะครับผมเอาล่ะนี่ไงใยที่ลุงอยากได้อ่ะเอาไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเหมือนว่าแบบมันสั่นๆนะครับผมโอ้โหมีอุกกาบาตมาคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยทฤษฎีแห่งเส้นใยนะครับผมเป็นคำตอบของจักรวาลโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วมันแบบช่วยอยู่สิ่งนี้ได้ไหมอ่ะคลิกขวาดูครับอุ้ยหยุดได้คุณผู้ชมโว้ ดูดิเป็นใยแบบว่าโผล่มาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับผมทฤษฎีของเส้นใย และดูเหมือนว่าผมจะได้หินวิวัฒนาการมาฮะไหนลองดูซิครั้งที่5ของเรานะครับกลายเป็นอะไรครับผมโอ้โห หุ่นยนต์ Roblox คุณผู้ชมตัวอย่างใหญ่เลยฮะอะไรวะเนี่ยและเรามีพลังนะครับผมกดตัว Y เพื่อใช้งานอุ้ยเปลี่ยนบล็อกรอบๆได้เหรออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิผมสามารถยิงลำแสงที่แบบเปลี่ยนบล็อกให้เป็นอย่างอื่นอะชืบโอ้โหโคตรโกงเลยพลังขึ้นสมองนะครับ เอ้าแล้วผมโดน warp มาที่ไหนวะเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่าเมืองเลยฮะ โอ้หุ่นยนต์ยึดครองโลกครับผมเหมือนเขาบอกให้เราเนี่ยทำลายเมืองนั่นเองและได้มาเป็น missile cannon ครับไหนลองคลิกขวาดูดิโอ้โหยิงระเบิดได้คุณผู้ชมอะไรเนี่ยเราต้องทำลายเมืองอย่างนั้นเหรอหุ่นยนต์ทำลายล้างโลกนะครับจัดไปดิทำลายมันให้หมดตึกใหญ่ๆเนี่ยยิงไปเลย เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนี่ยิงไปให้หมดครับ เมืองพวกนี้ ต้องโดนระเบิด แล้วต้องทำลายขนาดไหนถึงจะพอวะเนี่ย ยิงไปก่อนแล้วกัน ทำลายมันให้หมด พี่เชอ โอ้คุณผู้ชมได้มาแล้วครับเห็นวิวัฒนาการครั้งที่6จากหุ่นยนต์ Roblox เนี่ย <laughs> มันจะเป็นอะไรได้อีกวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน3 2 1แปลงร่างโอ้โหกลายเป็นเอเลี่ยนคุณผู้ชมนี่มันเอเลี่ยนตัวเขียวในตำนานหรือเปล่าพลังของเอเลี่ยนเนี่ยคือพลังความเร็วฮะกดตัว U นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าแบบมันวิ่งเร็วมากเลยอะ อะไรอะเหมือนแบบว่าชาวบ้านกำลังกลัวเรานะครับผมสัตว์ประหลาดวิ่งหนีเร็วภารกิจก็คือการปลอมตัวให้แบบกลมกลืนกับชาวบ้านฮะโอ้แย่แล้วทำยังไงเนี่ยผมว่าอย่างแรกเลยนะขึ้นมาบนหลังคาก่อนครับผมแล้วก็แอบเข้าไปในบ้านดีกว่ามันจะมีอะไรให้แบบใช้ปลอมตัวได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยใช้นี่เลยปุ๊บเข้ามาครับอุ้ยเป็นเสื้อนะครับผมขอให้พวกลุงวิลเลเจอร์หรือเปล่าเจ้านี้ลองคลิกขวาดูครับอุ้ยนี่ไงเราใส่เสื้อแล้วตอนนี้ขาดแบบว่ากางเกงอย่างงี้ปะโอเคบ้านหลังต่อไปครับโอ้ยลุงไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยขุดด้านนี้ครับ เหมือนจะไม่มีครับผมผมว่าผมเนียนที่สุดแล้วนะขึ้นมาบนนี้ อ้อมไปอ้อมไปแล้วก็ขุดตรงนี้แล้วกันครับ มีอะไรหรือเปล่าผมขอดูหน่อยสินี่ไงมีกล่องเปิดไปครับกางเกงครับผมมันจะครบเซตหรือยังวะเนี่ยโอเคใส่กางเกงไปประกาศชาวบ้านทุกท่านในตอนนี้มันจะมี impostor ในหมู่พวกเราในอีก5 นาทีขอให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อหาว่าใครเป็น sus อยู่ๆก็เหมือนแบบเปลี่ยนเกมนะครับผมแย่แล้วคือตอนนี้เนี่ยเราน่าจะยังไม่เนียนพอครับปลดล็อกสูตร craft ใหม่เหรอเดี๋ยวดูก่อนอะไรวะครับเนี่ย มีกรรไกรใหม่คุณผู้ชมเอาไว้สำหรับศัลยกรรมนะฮะผมว่าเราต้องลองใช้ว่ะโอเคขอกรรไกรก่อนนะครับวางเพชรไว้แบบนี้กรรไกรสำหรับศัลยกรรมจัดมาเลยถ้าดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไปจากพวกลุงใช่ไหมน่าจะเป็นจมูกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาแบบขโมยจมูกกันดีกว่าครับ เอาเป็นแบบลุงที่ไม่ได้อยู่กับพวกอะลุงคนนี้ไงล่ะขอจมูกลุงไปหน่อยนะครับจัดไปอุ้ยได้มาแล้ว <laughs> ลุงบอกจมูกฉันนี่ครับผมชิ้นสุดท้ายเพื่อความเนียนจัดไปเลยนี่ทีนี้เราก็มีจมูกแล้วฮะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนแบบเขาจะเรียกรวมตัวใช่ไหมโอ้นี่ไงเอาล่ะเหล่าคนรักเอเมรัลมารวมตัวกันได้โอ้โหคุณผู้ชมต่อแถวกันเต็มเลยอ่ะโอเคผมจะเนียนอยู่ตรงนี้ละกันนะครับซึ่งถ้าผมรอดไปได้เนี่ยมันก็น่าจะผ่านใช่ไหมภารกิจนี้ใช่ไหมลุงผมเนียนเปล่าอ้อนายก็หล่อเหมือนเราเลยนะ นี่ไงผมว่าแล้วหวังว่าจะไม่มีใครจับได้นะดูดิเนียนขนาดนี้ นี่ไงคุณผู้ชมเหมือนจะผ่านแล้วครับผมหินวิวัฒนาการครั้งที่7โอ้โห เราวิวัฒนาการมาเยอะเหมือนกันนะและก็ถึงเวลานะครับ Evolve ไปเลยครับผม นี่มันอะไรเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหมันเหมือนแบบเรามีร่างแยกโคตรเยอะโอเคตอนนี้เราวิวัฒนาการมาเป็นแบบมีพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมและเราจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยกลายมาเป็นเราฮะ เหมือนแบบเปลี่ยนเผ่าพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยขอดูสูตร craft ก่อนแล้วกัน ตรงช่องเก็บของก็ไม่เว้นนะครับอะไรวะเนี่ยที่ต้อง craft ใหม่ โอ้นี่เหรอเป็นแบบว่าปืนนะครับผมซึ่งใช้เหล็กกับ3เนื้อสัตว์โอเคเดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกสับสนมากๆเลยฮะเราเป็นกองทัพเดินได้อะขอโทษนะน้องแต่ว่าขอหน่อยละกันเนื้อสัตว์ทั้งหลายเอามาพี่เชอขอหน่อย แล้วก็เนื้อวัวนะครับได้ไหมได้ครับผมโอเคเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนและก็จะวันนี้ครับได้แล้วนะครับผมปืนเปลี่ยนเซลล์ซึ่งน่าจะทำให้แบบจากเซลล์ villager เนี่ยกลายเป็นเซลล์ ParKilleRz นั่นเองฮะ ขอลองหน่อยแล้วกันเอาล่ะครับเจ้าวันนี้คลิกขวาไปครับผมอุ้ยคุณผู้ชมกลายมาเป็นเราอะ ไหนลองใหม่ดูซิ villager นี่ไงเปลี่ยนกลายเป็นตัวเราจริงด้วยครับผม iron golem อะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับโอ้โหแล้วไอ้พวกนี้ล่ะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหได้เหมือนกันครับผมน้องก็ตายเปลี่ยนเซลล์นะครับชึบอุ้ยได้จริงคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยการแบบว่าเปลี่ยนเผ่าพันธุ์นะครับถือว่าเสร็จสิ้นครับผมอย่างต่อไปเปลี่ยนบล็อกนะฮะกดตัว N ไหนลองดูดิ โว้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าบล็อกที่เราเหยียบนะครับผมมันก็จะกลายเป็น ParKilleRz ไปหมดเลยเดี๋ยวอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเวลาที่ผมเดินมาใช่ไหมทุกอย่างกลายเป็น ParKilleRz นะครับคือมันจะหลอนเกินไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้ขอมาที่โล่งก่อนฮะโอ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วผมสามารถหยุดมันได้ไหมอ๋อนี่ไงปิดได้นะครับผมลงมาดิโอ้โห กองทัพแบบว่าเยอะจัดคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแบบบล็อกพวกนี้ได้หมดเลยปึ๊บก็จะกลายเป็นพื้นปาคคิวเลอร์นะครับหลอนไม่หลอนก็ลองคิดดูครับผมการที่มีตัวเราเยอะขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วโอ้ได้เห็นวิวัฒนาการมาแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นครั้งที่8แล้วนะโอเคครับผมเจ้าวันนี้จากร่างนี้เนี่ยคือเดาไม่ออกแล้วฮะว่ามันจะเป็นอะไรครับเพราะฉะนั้นลุยกันเลยดีกว่าครับผมโว้ กลายเป็นร่างพระเจ้าเหมือนจะบินได้ด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยปลดล็อกพลังใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงสสารซึ่งเนี่ยการบินเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วฮะ เดี๋ยวลองหน่อยกดตัวโอนะครับผมเปลี่ยนแปลงสสารเหรออุ้ยก็คือแบบสุ่มเป็นบล็อกอื่นได้เลยอะแล้วถ้าผมใช้รัวๆล่ะฮะบินไปดิครับชืบเปลี่ยนมันให้หมดเลยครับผมแล้วมันจะเป็นยังไงไหนดูดิโอ้โหนี่ไงกำลังไล่เปลี่ยนมาแล้วครับ กลายเป็นแบบบล็อกแบบ random เลยนะครับผมมี giant ด้วยเหรอ โอ้ยทำไมมันมีระเบิดด้วยล่ะ อะไรวะเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะพลังระดับนี้เนี่ยถ้าเราไปหามังกรมันจะเป็นยังไงฮะคือเราแบบอยู่ในร่างสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวมองหานี่ก่อนมิติ warp อะ มีหรือเปล่านะ นี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วเอาเป็นว่าเราไปลองลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go ก็มาดิมังกรเหรอ เอาไว้อย่างแรกเลยผมสามารถทำลายด้วยปืนนี้ได้ไหมอุ้ยได้อยู่คุณผู้ชมหรือว่าไม้แบตดีวะเนี่ย ยิงไปดิครับโดนครับผมระเบิดไปดิตอนนี้เป็นพระเจ้าฮะทำอะไรก็ได้ ระเบิดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้หาเรื่องเหรอเราต้องไปต่อยมันครับเจ้านี้พลังของพระเจ้าลองกันหน่อยดิหมัดพระเจ้าครับผมต่อยไปอุ้ยไม่โดนเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบอกว่าลงไปข้างล่างแล้วกันครับคือตอนนี้เนี่ยไม่มี damage มาถึงเราแล้วนะครับผมต่อยเสาชิวๆเลยดิไอ้เจ้ามังกรไม่ไหวกับร่างนี้ของเราหรอกนี่เราแบบชิวๆฮะ อ้าวมาแล้วเหรอ หมัดแห่งพระเจ้า ต่อยมันไปเลยเฮ้ยมันต่อยไม่ได้เหรอตบเอาแล้วกันนี่อุ้ยโคตรแรงคุณผู้ชมตบอีกทีหนึ่งแล้วกันมาดิครับตบไปอุ้ยเรียบร้อยครับผมไม่ไหวกับพระเจ้าฮะเดี๋ยวเปลี่ยนที่นี่ด้วยดีกว่าเปลี่ยนให้หมดเลย โอ้นี่ไง <laughs> กลายเป็นบล็อก random แล้วนะครับเอาเป็นว่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยได้อ๋อมันระเบิด กลับกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้คือแบบอยู่ในร่างสูงสุดแล้วฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ